ขณะที่กองทัพอากาศยืนยันเรื่องของการส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ไปโจมตีฐานสแกมเมอร์ที่ฝั่งปอยเปตนั้นเป็นการโจมตีเฉพาะตึกสแกมเมอร์นะคะไม่กระทบพื้นที่ที่พลเรือนอาศัยอยู่ค่ะ พลอากาศโทจักรกฤษธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศชี้แจงว่าเมื่อช่วงเช้ากองทัพอากาศปฏิบัติการทางอากาศโจมตีเป้าหมายที่เป็นคลังเก็บอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดและจรวดหลายลำกล้อง
ชาสถานที่ก็พบว่า มีการนำ รถเข้าไปโหลด นะครับจรวด บีเอ็มยี่สิบเอ็ดซึ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ที่มี
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาในพื้นที่ฝั่งปอยเปตและอำเภอศรีโสพลจังหวัดปันเตียเมียนเจยของกัมพูชาตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้โจมตีทั้งกำลังพลของกองทัพไทยและพื้นที่พลเรือนยืนยันว่าไม่พบพลเรือนอาศัยอยู่จึงมีการโจมตีเป้าหมายค่ะขณะที่กองทัพภาคที่หนึ่งสรุปสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชาพื้นที่จังหวัดสระแก้ววันที่
បងប្អូនអើយ នេះ មើលទៅដូច សំងំនៅ ស្វាយ ហើយ។
สิบเอ็ด มีการรบปะทะอย่างหนักเพื่อยึดครองพื้นที่ทั้งในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองยาแก้วและพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงฝ่ายไทยดำเนินกลยุทธ์และใช้การยิงจากอาวุธยิงสนับสนุนเพื่อยึดและควบคุมพื้นที่โดยฝ่ายกัมพูชาตั้งรับในที่มั่นยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ